ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเจิดคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ผูกพันรักกันสองคน
สวัสดีครับ ครับผมโอเลี้ยงคนหัวหมอคนที่รูปหล่อไม่เปลี่ยนแปลงขอรายงานตัวครับท่าน
ผมอั๋น ฟันเหยินคนเดิมครับ
ผมบรู๊ซ ฉีกยิ้มรอทะลุจอครับผม
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการที่สนุกสนานและมีสาระดีๆอย่างนี้คือรายการเจาะข่าว
เจาะข่าวเล่าขำ
เล่าขำ
เอ๊ะ
โอ้ย
มาเหอะอะไรอะ
หัวเราะแบบสองชั้น
ยังไง อะไรนะขอสามชั้น
สองชั้นก็ไม่ไหวแล้วเสียงหัวเราะแบบนกหูขวัญ
ครับผม
ครับผม
เราพบกันเป็นประจำนะครับผมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ฮะ
5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง
MV5 ครับผม
ครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็ยังมีรายการที่น่าติดตามอีกรายการหนึ่งนะครับ
ครับผม คือรายการ
รายการเจาะข่าวเอาไซด์ท่านผู้ชมครับนี่รายการนี้พลาดไม่ได้เลยทีเดียวเสาร์อาทิตย์ท่านต้องดูให้ได้
เอาใส่
ไม่ว่าที่ไหนที่มีของดีของแปลกสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ
ครับ
สิ่งดีๆต่างๆเราจะนำมาเสนอและไปเจาะถึงพื้นที่เลย
ถูกต้อง
นำมาให้ท่านรับชมในวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา
5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
ทางช่อง
MV5
ฉะนั้นสรุปว่า
สรุปว่า
สรุปว่า
เราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับผมเวลา
ครับ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
ทาง ไปทั่วทิศดูทั่วไทย
MV5
ไกลทั่วโลก
ไกลทั่วโลกนี่ ไปไกลเลย
อันนี้คือสโลแกนของช่องเรา
ใช่ครับนะ
ไปทั่วทิศดูทั่วไทยไกลทั่วโลก
สามารถรับชมได้ทั่วโลกเลย100 กว่าประเทศทั่วโลก
ถูกต้อง
รับชมพร้อมกัน ท่านสามารถรับชมได้หลายช่องทางนะครับ
เอายกตัวอย่างอีกสักหน่อยดิ
MV5 เราหลายช่องทางเลย
ยกตัวอย่าง
เว็บไซต์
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 YouTube
YouTube
Facebook
Facebook
เข้าไปกดไลค์
กดไลค์
กดไลค์
โอ้โหแล้วรับ <laughs> ทำไมอ่ะ
เชื่อไหม
ว่า
นอนละเมอแล้วนะ
เนอะ
เฟซบุ๊กกดไลค์นอนละเมอทุกคืนเลย
พูดให้ชินปากพูดให้ติดปาก
ครับผม
นะ แล้วรับชมได้ทางอีกทางหนึ่งนะครับ
อะไรฮะ
ทางโทรศัพท์มือถือ
มือถือ
มือถือ
นะครับผมท่าน
รับชมได้ทางคือทางบายพาส
ใบพาสคือ
ทางบายพาสในเลี่ยงเมืองไง โอ้โหอะไรไม่รู้จักบายพาส
รู้ใบพัดรับชมได้ทางใบพัด
อ๋อไปชมทางเลี่ยงเมืองไปชมตรงนั้นก็ได้ นะโหลดในมือถือไงพอโหลดเสร็จปุ๊บก็ไปชมทางบายพาสใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
นี่ไงจับมือจับมือจับมือ
อันนี้เขาเรียกแถกันอีกแล้ว สีข้างนี่แดงไปหมดแล้วรับชมได้ทางโทรศัพท์มือถือนะครับท่านใดที่ใช้โทรศัพท์มือถือ
ครับผม
iPhone ก็ดี
อ่า
iPad ก็ดีหรือใช้โทรศัพท์ระบบ Android นะครับก็เข้าไปโหลดแอปพลิเคชันของเรานะครับพิมพ์ว่า MVTV โหลดติดตั้งไว้ตัวเครื่องครับอยู่ที่ไหนก็ดูพวกเราได้นะครับฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
แน่นอนครับแล้วตอนเช้ารีรันตอนไหนตอนเช้า
5:30 ถึง 6 โมง
ถึง 6:30
6:30
6:30
ทางช่องเดิม
ครับผม
MV5 นะ
ครับผม
ใช่แล้ว
ดูคืนนี้มาสะใจพรุ่งนี้เช้าตื่นมาดูเราอีกรอบหนึ่ง
หรือว่าไม่สะใจเข้าไปดูนี่เลยใน
ได้เลย
Facebook ได้
มีตลอดนะฮะ
มีตลอดเลย
Facebook หรือ YouTube เราเนี่ยแหละ
และสามารถดูย้อนหลังได้หมดเลย
YouTube เราครับ ได้ครับผม
ครับท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านรายการเรามาได้ทุกเรื่องนะส่ง SMS มาเป็นกำลังใจพวกเราหน่อยนะครับ
ครับ
หรือส่งมาติชมหรือจะส่งมาทักทายใครสักทายกันเองก็สุดแท้แต่ท่านฮะหมายเลข SMS ก็ 4642201 นะครับ
ครับผมหรือมีภาพสวยๆนะครับภาพน่ารักน่ารักภาพขำๆครับ
ครับผม ครับ
ส่งมาที่ MMS หมายเลข 4642311 นะครับผม
ครับผมหรือท่านใดนะครับที่มีเรื่องเล่าสนุกสนุกเรื่องเล่าขำขันนะครับหรือจะโทรมาแนะนำสถานที่กับเรานะครับอยากให้พวกเราไปเจาะกันนะครับก็โทรมาแนะนำสถานที่ก็ได้นะครับที่หมายเลข 02 934 9127 ถึง 8 นะครับ
วันนี้มีข่าวสารช่วงแรกก็เราช่วงเรียนข่าวนี่ข่าวของผมนะ
ข่าวอะไรพี่
จะเป็นข่าวที่โอ้โหคนเรานี่ใจร้อนแปลกอะ
อากาศมันร้อนหรือเปล่า
แค่อากาศมันร้อนหรือเปล่าแค่นี้นิดเดียวเท่านั้นถึงตายได้
ทำอะไร ไปทำอะไรกัน
ไปขอสั่งข้าวมันเกย
มันไก่
ข้าวมันไก่
ข้าวมันเกย
ข้าวมันไก่แล้วเป็นไง
พอสั่งข้าวมันไก่พวกขอน้ำจิ้มเพิ่มพ่อค้าไม่ให้
อ้าว
ล่อซะดับเลย
โอ้โห
ใช้ปืน
ขนาดนั้นเลยเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย ยิงกันเลยเหรอพี่
ก็น่าเดี๋ยวรายละเอียดไปติดตามนะนี่แหละโอ้โหใจร้อน
วง
แค่
จังเลย
ใจร้อนอะไรขนาดนั้น
น้ำจิ้มเนี่ยนะ
ใช่
ไม่น่าจะเชื่อนะ
โอ้โห
ครับ
ของผมดีกว่าสมภาร
ครับผม
ตอนนี้ครับผมจัดปาร์ตี้เสพยาบ้าในกุฏิไม่พอนะเปิดหนังเอ็กดูอีกต่าง
โอ้โห แม่
โอ้โห
หากโอ้โหเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นไงเดี๋ยวค่อยติดตามกันดีกว่าครับผม
โอ้โห
เชื่อหรือไม่
อะไร
ไข่ไก่ที่บุบแล้ว ขายดีกว่าไข่ที่ดิบๆเอ้ยดีๆ
อะไร
ใครดู
ผิวดีๆเนี่ย
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนนี้
มันยังไงมันเคลียร์
เคลียร์
ไข่ไก่ที่บุบแล้วเห็นไหมเคยเห็นไหมที่
อะไร
อ่ะ
มันขนส่งเวลามันบุบอ่ะมันแตกแล้ว
แตกร้าวบ้างอะไรอ่ะ
ขายดีกว่าไข่ผิวดีอีก
พูดเป็นเอ้าทำไมอ่ะราคามันถูก
เหรอ
ราคาถูกกว่าไง
โอ
อ๋อเหรอ
ครับผมที่
้
ใครที่บุบ
พิจิตรเขาแห่ไปซื้อกัน
เหรอ
ไข่บุบงงนะเนี่ยไข่บุบ
งง
ไข่บุบป่ะ
มันไม่ดีอะไร มันไม่ดีอะไร
ไม่รู้จักไข่บุบเหรอ
ไม่
ฮะ
ไข่บุบรู้จักป่ะ
รู้จักแต่ไข่บุบไม่รู้รู้จักแต่ไข่เป็ดไข่ปิ้งอะไรพวกนี้นะไข่อะไรพวกนี้
เป็นยังไงไข่บุบ
เดี๋ยวไปชมรายละเอียดข้างในกัน
ครับผมและอีกสัก
ครับผม
ครับผม
ครู่เดี๋ยวพบกันครับตอน
ครับ
ครับผม
นี้พักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ
สาโค
สักครู่
เสาร์อาทิตย์นี้คอยพบกับพวกเราในรายการเจาะข่าวเอาซ่า
เอา
พบกันเป็นประจำนะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา
5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
ทางช่อง
MV5
เสาร์อาทิตย์นี้เราไปที่ไหนกันเอ่ย
เสาร์อาทิตย์นี้เราอยู่ที่ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
เรามาอยู่ที่อ่าวคุ้งกระเบน ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับผม
ถูกต้องครับผม
เรามาที่นี่เราจะมาดูการ
อะไรครับ
เรียกว่าป่าชายเลน
โอ้
ที่ยังอุดมสมบูรณ์
โอ้โห
ที่ยังโอ้โหเรียกว่ามีให้เราได้ดู
ใช่
แล้วก็ไปดูการเลี้ยงปลาในกระชัง
นี่
ทั้งหอยทั้งธนาคารปู
โอ้โห
เราอยู่ที่นี่ตั้ง2 วันเลยนอกจากนั้นยังมีอะไรครับ
อาคารแสดงสัตว์น้ำทะเลครับผมปลาทะเลที่หายากๆอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะครับผม
แล้วมีการไปให้อาหารปลาฉลาม
โอ้โห
ไปกันใกล้ๆฉลามเสือเวลาหย่อนอาหารให้กับมือเลยเดี๋ยวฉลามจะขึ้นมาตอดตุ๊บมา
โอ้โห โอ้โห โอ้
นี่อย่าลืมนะครับติดตามชมให้ได้เสาร์อาทิตย์นี้เวลา
ครับผม
5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทางช่อง
MV5 เดี๋ยวถามหน่อย
<laughs>
ไอ้สองคนนี้ไม่พูดอะไรเลยมึงไม่กลัวฉลามกันบ้างหรือวะ
กลัวฉลามอ่ะ
กลัวเปล่า
กลัวทำไมฉลาม กลัวเปล่า
ไปอีกไม่กลัว
ไม่แน่ใจเหรอ
ไม่กลัว
ไม่กลัวไปดิ ฉลามมาเฮ้ยฉลามเฮ้ยมาจริงเว้ยเร็วเร็วเร็ว